วิธีนำภาพพื้นหลังสวยๆแบบนี้มาใส่เป็นฉากหลังไม่ว่าจะเป็นแนวธรรมชาติ
Wow.
หรือว่าห้องทำงานสไตล์ luxury แบบนี้ และห้องทำงานสไตล์มินิมอลแบบนี้ที่จะพาไปขุดคลังภาพสวยๆมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ตามมาดูค่ะ
คลังภาพที่บอกนะคะ
อยู่ในแอป Pinterest นี่เองค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android เช่นเดียวกันนะคะ มาที่ Play Store หรือ App Store นะคะ เป็นแอปฟรี ครั้งนี้อีจะดาวน์โหลดที่ App Store ให้ดู
ที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า
มาพิมพ์หา คำว่า Pinterest นะคะ P I N T E R E S T หน้าตาแอปเป็นแบบนี้ แล้วดาวน์โหลดเรียบร้อยก็มากดเปิดนะคะ เข้ามาใช้ช่วงแรกเราจะลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนก็ได้ ถ้าเราต้องการลงทะเบียนเราก็ทำตามขั้นตอนไปนะคะตรงนี้ค่ะมาดูตรงนี้ ตรงแว่นขยายนี่นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์หานะคะ ห้องทำงานหรูนะคะ วิวธรรมชาติ วิวสวนดอกไม้ ห้องทำงานมินิมอลนะคะออฟฟิศมินิมอลทะเล อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการค้นหาภาพนั้น ก็จะมีใน Pinterest เนี่ยจะมีทั้งภาพและวิดีโอขึ้นมาให้เรานะคะ ครั้งนี้เนี่ยอีจะแนะนำในการที่จะให้ดาวน์โหลดเป็นภาพก่อนนะคะอะอย่างเช่นห้องทำงานหรู เราคลิกเข้ามาดูนะคะ จะมีห้องทำงานนะคะสไตล์ luxury นะคะ หรูหรานี่ก็เป็นสไตล์ luxury เนาะ เราก็เลือกดูเลยค่ะ ถ้าเราชอบอันนี้เราก็คลิกเข้าไป คลิกที่ภาพนะคะอ่าแล้วมาดูตรงนี้ค่ะ จุดสามจุดตรงนี้นะคะ จุดสามจุดมุมขวาบน คลิกเข้ามานะคะ เห็นคำว่าดาวน์โหลดรูปนี้ไหมคะ มากดที่ดาวน์โหลดรูป พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูนะคะที่แกลเลอรี่ภาพของเรานะคะนี่นะคะ มาที่แกลเลอรี่ภาพนี่นะคะ ภาพเมื่อสักครู่ที่เราดาวน์โหลดมาก็เข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่ภาพพร้อมที่จะนำไปใช้แล้วค่ะ
ลองทำตามกันดูนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้บันทึกและแชร์คลิปนี้เก็บไว้ดูย้อนหลังค่ะ ช่องอีสอนค่ะตัดคลิปจะทำให้ทุกการตัดต่อเป็นเรื่องง่ายๆ ใครก็ทำได้ อย่าคิดว่าตัวเองช้าเกินไปที่จะมาตัดต่อค่ะ